ว่าตัวละครเอลินจะสื่อสารกับมนุษย์ยังไงเหมือนที่เอลินเป็นนั่นแหละค่ะคือตอนแรกไม่เข้าใจเลยเพราะว่าบทมันแบบ เหมือนถามคำตอบคำสีหน้าแสดงไม่ได้น้ำเสียงต้องน้ำเสียงต้องเป็น monotone อะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเรากลัวแบบ ผู้ชมจะแบบไม่เข้าใจตัวละครเอลินมากๆแต่ว่าพอได้ผ่านการขัดเกลาจากพี่ฝนจากทีมงานเบื้องหลังหลายๆคนนะคะก็ทำให้ตัวละครเอลินออกมาน่าเอ็นดูหรือเปล่าใช่ไหมคะน่า
น่ารั
รัก
ก
น่าเอ็นดูถึงทุกวันนี้ค่ะ
No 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 ค่ะสำหรับลูน่านะคะก็ คือ คือ ดีใจมากตั้งแต่แรกอยู่แล้วที่ได้เข้ามาร่วมในโปรเจกต์นี้ แล้วก็ยิ่งดีใจกว่าเดิมที่รู้ว่า ผู้กำกับคือคนนี้ ทีมงานคือทีมนี้อะไรเงี้ยรู้สึกมั่นใจว่าเออโปรเจกต์นี้มันต้องออกมาได้ดีแน่ๆ แล้วก็ จริงๆลูน่ามีบางสิ่งบางอย่างที่จูนก็ อาจจะเล่นเราไปไม่ถึง แต่ว่าขอบคุณคนรอบข้างที่ช่วยขัดเกลาให้ลูน่า แสดงออกมาแล้วมันแบบพออยู่ในจอแล้วเราดูแล้วเรารู้สึกว่ามันน่ารักมากจริง ๆ พอยิ่งอยู่กับเพื่อนๆหรือว่าอยู่กับคู่ของเราอะไรเงี้ยมันยิ่งทวีคูณความน่ารัก อืมก็รู้สึก ดีใจแล้วก็วันนี้แบบใจหายมาก แล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่มาอยู่ตรงนี้ที่มาดูด้วยกันนะคะ
ขอข้ามมิวเลิฟไปก่อนประธานนักเรียนก่อนแล้วกันนะคะ
อ่ะ
มันแบบว่าความรู้สึกมันแบบอยู่ตรงนี้แล้วอะ
เออทนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะบีบให้มากๆเลยข้ามไปที่ประธานนักเรียนก่อน
พี่พี่อัลฟาก่อนพี่อัลฟา
ขอก่อนละกันเนาะ หลังอ่ะทุกคนน่าจะเห็นตอนแถลงแบบไม่ใช่ซีเนาะซีก็แบบว่าเพิ่งแบบมีโอกาสได้เข้ามาทีหลังแต่ว่าตอนแรกอ่ะซีอ่ะถามพี่ฝนว่าพี่ฝนว่าหนูจะทำได้ไหมเพราะว่า ปกติอ่ะ ทุกคนจะเห็นซี ในอีกแนวหนึ่งที่มีความเด็กแล้วก็ แต่แต่แต่อะ แล้วพอ <laughs> พอเรื่องนี้แบบพี่ฝนก็ถามมาว่าแบบเออแบบอยากเล่นไหมอะไรอย่างเงี้ยซีก็เลยแบบถามกลับไปว่าพี่ฝนคิดว่าหนูทำได้ไหม ก็ต้องขอบคุณพี่ฝนวันนั้นมากๆที่แบบพี่ฝนเชื่อมั่นในตัวซี มันก็เลยแบบว่าได้มาเป็นพี่อัลฟาในวันนี้แล้วก็ดีใจที่ มันได้มาถึงตรงนี้แล้วได้มาเจอทุกคนคือขอบคุณโอกาสจากแบบพี่ๆพี่ฝนมากๆที่แบบว่าเห็นบางอย่างในตัวหนูที่แบบบางคนอาจจะทุกคนน่าจะไม่เคยเห็นซีในมุมนี้ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณพี่ฝนนะคะ เมื่อกี้แกล้งๆทำเสียงสั่นจริงๆไม่มีอะไรเลย ไปต่อดีกว่า
อืม
ไปกันต่อ
น้องตินน้องติน
ครับผม ตอนแรกที่ผมได้รู้ว่าตัวเองจะมาเล่นเรื่องนี้ผมก็ดีใจแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็แบบค่อนข้างแบบเครียดนิดนึงเพราะว่าเป็นผู้ชายไม่กี่คนในเรื่องก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราแสดงแบบอะไรยังไงไปมันจะทำให้ความน่ารักหายไปไหมใดๆก็คือเราก็ไม่อยากให้ตัวละครมันมีความน่ารักสดใสมากๆตามที่แบบพี่ฝนเอ่อบอกมาผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยตอนแรกก็เลยคุยกับพี่ฝนว่าเฮ้ยมันยังไงพี่ฝนก็เลยแบบเหมือนตอนนั้นก็บอกว่าแบบอย่าแสดงแบบแสดงออกมาให้แบบความน่ารักมันอยู่ข้างในมันออกมาข้างนอกผมรู้สึกว่าด้วยมวลทุกคนมันทำให้เรื่องเนี้ยน่ารักแล้วมันทำให้ตัวละครอะค่อยๆเติบโตแล้วก็ก่อร่างขึ้นมาเป็นตัวละครได้เรื่อยๆผมรู้สึกว่าก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างมากเหมือนกันครับผมเช่นความรักละกันว่ามันมีหลายแบบมีหลายด้านการเพศต่างๆหรือว่าด้านรูปร่างหน้าตาผมรู้สึกว่ามันเปิดแบบเปิดสเปกตรัมของความรักมากผมรู้สึกว่ามันเห็นเออ love is love yeah ใช่ใช่ love is love ครับมันเห็นสเปกตรัมมากๆของความรักครับก็ผมรู้สึกว่าคนดูต้องได้อะไรจากสิ่งนี้บ้างแล้วก็ผมหวังว่าทุกคนจะชอบทุกสิ่งที่เราทำแล้วก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy อี พี สุดท้ายนะครับผม
ต่อที่ดาวโรงเรียนของเราค่ะพี่ต้น
ฮัลโหลฮัลโหลครับผม
ชอบที่เขาคง
เอ่อ
character ไว้ตลอดเวลา
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ คืออันดับแรกผมต้องบอกก่อนว่าจริง ๆ แล้วในมุมที่ทุกคนเห็นตัวละครของพี่ต้นนะครับ จริง ๆ มันค่อนข้างที่จะแบบแตกต่าง
เนี่ยแค่แค่
ก็ตรงดีนะ
Keep character สุดอะ
พูดทุกคนก็
คิดอะไร
เอาดิ
ก็ตรงดีนะ
ไม่เอาจริงๆคือค่อนข้างที่จะแตกต่างกับชีวิตผมจริงๆครับเพราะว่าจริง ๆ แล้วในชีวิตผมส่วนตัวครับเป็นคนที่เอ่อค่อนข้างที่จะโลกส่วนตัวสูงแล้วก็ไม่ได้ยุ่งกับใครขนาดนั้นนะครับ แต่พอเรารู้ว่าเราได้รับบทที่เป็นต้นนะครับ ผมก็รู้สึกว่าผมได้ศึกษาตัวละครแล้วก็รู้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยผมได้เอาความคิดของการเป็นต้นนะครับ มาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ตรงที่ว่าบางทีการมีความสุขอะครับ มันไม่ได้ต้องแบบแคร์คนอื่น หรือหมายถึงว่าการที่เราจะมีความสุขแล้วไม่เดือดร้อนใครมันไม่ต้องแคร์คนอื่นอะไรมากขนาดนั้นนะครับ มันเหมือนแบบว่าในชีวิตจริง ๆ ของเราเราอาจจะว่าแคร์สายตาคนอื่นมากเกินไปจนทำให้บางทีตัวเราอะครับมันค่อนข้างที่จะไม่มีความสุขแล้วก็เครียด แต่พอเราได้เป็นต้นนะครับ มันก็ได้ใช้เอ่อมุมมองต่างๆ ของชีวิตของต้นนะครับ แล้วก็อะไรหลายๆอย่างของต้นมาประยุกต์ใช้กับในชีวิตประจำวัน มันก็ทำให้เรามองโลกได้สดใสมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็รู้ว่าการที่เราจะ take care หรือว่ามอบความสุขให้กับใครสักคนมันก็ไม่ได้แย่ครับอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เป็นสีสันของเรื่องนี้เหมือนกันนะคะอ่ะ น้องยูโรมาต่อสุดท้ายยังไง
โอเคครับสำหรับตัวมาวิน
ความ อืมมาวินความยากความง่ายกับบทนี้
ผมว่าจริงๆแล้วมาวินจะมีความเป็นเหมือนผมอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่าตอนแรกที่ถ่ายเรื่องเก่าอยู่ พี่ฝนเดินมาถามผมว่า เออ เองเล่นบทแบบนี้ได้ไหม เคยแบบลองอย่างนี้ไหม ซึ่งตอนนั้นผมไม่มีความมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่เพราะว่าด้วยความที่เราไม่เคยเล่นเล่นแบบที่แบบมีคู่มีอะไรมาก่อน ใช่ จนมันจะมีอยู่ลูกหนึ่งที่มันแบบฮึดสู้ขึ้นมาว่า เออ ก็ลองดูเหมือนที่มาวินทำอยู่ ใช่ครับ จนมันก็ผลสุดท้ายมันจะเป็นยังไงก็ยอมรับว่าอาจจะออกมาดีหรืออาจจะออกมาไม่ดีก็ได้ ใช่ครับนั่นคือสิ่งที่แบบได้เรียนรู้มา
ค่ะอ่ะ เหล่านี้คือความรู้สึกของนักแสดงเมื่อต้องมารับบทต่างๆในเรื่องนี้อันนี้คือความหลากหลาย
ค่ะ จ้ะ
เรารู้สึกว่านักแสดงแล้วก็บทแต่แต่ละตัวละครน่ะมันเป็นมันเป็น บทที่ represent คนจริงๆในสังคม เหมือนเอสตามันย่อจำลองโลกนี้ลงมา แล้วก็ให้เห็นความหลากหลายเหล่านี้ ไปที่คู่ตรงกลางก่อนไหม เหมือนเมื่อกี้ข้ามไปไหมคะ
เออ
ได้ค่ะ
หรือคู่แบมแบมก่อนดีเพราะคู่แบมแบมก็เล่นด้วย
เออ
ไม่ลืมกันเลยนะ
อุ้ยภูริดาว้า
detail จัดเลยอ่ะ
ให้เกียรตินักแสดง
อ่า
โอเค
ค่ะ
สำหรับสำหรับบทครูแบมแบมคือ จริงๆรู้สึกคล้ายๆกับพี่ฝนอาจจะเป็นว่าเราโตเราโตแล้ว แต่พอได้กลับมาเล่นเรื่องราวที่เกี่ยวกับโรงเรียนนักเรียนอย่างเงี้ยมันทำให้เราต้องมองย้อนกลับไป คือเราผ่านช่วงเวลาที่เป็นเด็กมาแล้ว ผ่านช่วงเว